สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องจ่าสายฟ้าครับ สำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับก็จะได้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการสำรวจราคาควายครับประจำวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมสำหรับจ่าสายฟ้าครับพี่น้องบ่มีอีหยังมากมายคือเก่าครับจะได้พาพี่พาน้องได้ครับ ได้ย่างสอบถามราคาควายกันเลยครับผมเอาไปกันเลยครับผม อ่า พี่น้อง ครับ อ๋อนี่ครับมาเบิ่งตัวแรกเนาะเป็นควายเถิกน้อยสวัสดีครับ อ่าเถิกบ่าวน้อยเนาะ ลูกพ่อไรเนาะครับนี่
ว่าลูกเจ้าใหม่ลูกอะไร
ลูกเจ้าไม่เห็นเจ้าครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
บ่บ่ได้วันเนี่ยเพิ่งเอามา
อ๋อครับควายควายได้จักเดือนครับ
ว่าปีเลยครับเบิ่งไงเขากลมๆอยู่นะมึงเขา
อืมนี่ครับ สัญลักษณ์ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
เก้าหาไง
เปิดไว้เศร้าหาครับอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับ
ต้มน้ำเลี้ยงนี่ครับ
สำหรับควายตัวนี้ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
สามเจ็ดเก้าแปดครับ
สามเจ็ดเก้าแปดครับราคาต่อรองได้เนาะ
ก็ได้
ครับอ่าสำหรับพี่น้องที่
มีรถส่งฟรี
ครับที่สำหรับพี่น้องสนใจกับกิ้งกังกับมาหาได้
ร้อยกิโลครับ
ครับผมมันมั้งครับ เบิ่งอีกตัว ที่อยู่ด้านหน้าผม ครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ แม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูกแม่
ครับผม
อันแม่เพิ่นได้ลูกไหมตัวหรอพ่อ
สองตัวมั้งครับ
สองตัวในท้องท้องว่างบ่
ว่างครับ
ว่างแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
มันร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้านะพี่น้องเด้อนี่ครับแม่ลูกลูกแม่ ครับลูกพ่อใดลูก ลูกพ่อใดดิ
ลูกบอกนี่ยังบ่ครับบอก ว่าไปเนาะ
<laughs> ครับแม่ได้ลูกมาสองตัวแล้วแม่ลูกนี่เปิดไว้ที่ราคาใด
หกหมื่นครับ
เปิดไว้ที่หกหมื่นเนาะครับเนาะอ่า
ผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับกล้วยคู่นี้นะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
สองสี่สี่หนึ่งครับ
สองสี่สี่หนึ่งครับผมราคายังต่อรองได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม <coughs> อ่า เบิ่ง อีกตัวครับ อัตลักษณ์ชัดเจนสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ อายุจักเดือนจักปีเนาะ
ไว้ปีแปดเดือน
ปีเดือนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบห้า
ลูกลูกพ่อใดครับเนี่ย
ลูกเก้า
ลูกเก้าใบหลอดครบเนาะ
ครับ
ครับลูกเก้าเจริญเนาะครับเนาะ อ่า ปีแปดเดือน สูงร้อยสามสิบ
ห้า
ประกันสามสิบห้าเนาะ
แม่น
ครับ เปิดไว้ที่ราคาใดครับ
สี่หมื่นห้า
เปิดไว้ที่สี่สิบห้าเนาะครับเนาะสำหรับควายตัวนี้เนาะอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่
แปดสี่
สี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับผมราคาต่อรองไหนเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งอีกตัว งามๆขากัน น่าจะเป็นแม่ลูกเนาะ สวัสดีครับพ่อ
ครับดีครับ
ครับแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกก็
แม่เนี่ยแม่ลูกลูกแม่
ครับผม
ลูกแม่ลูกพ่อไดครับ
ลูกมันบอกครับ
เออ
ลูกเออมันบ่มีใบมีหลอดหรอกครับมันว่าลูกผมหรอกครับ
อ๋อ ครับ ลูกผมเนาะ
ครับผม
ลูกได้จักเดือน
ลูกมันก็ประมาณสี่เดือนสามเดือน
ครับ แม่ได้ลูกแม่ตัวครับ
ลูกตัวที่สองหรอครับ
ตัวสองตัวสามมาท่านมีเนาะ
ครับ
สูงที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับผม
ครับ พ่อเปิดไว้แม่ลูกเปิดไว้ที่ราคาไหน
เดี๋ยวไปหกหมื่นเก้า
เปิดไว้ที่หกสิบเก้าเนาะครับเนาะอ่าพี่น้อง นี่ครับ อ่าฝากเบอร์โทรติดต่อได้ครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองสองเก้าครับ
ศูนย์สองสองเก้า
ครับผม
ครับผมราคายังต่อรองได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ครับผม
ส่งฟรีร้อยโล
ครับผม คนก็กำลังขนว่าขนกล้วยเขามา เดี๋ยวพาเบิ่งครับ ห้อยห้อยเอร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ อ่าเบิ่งตัว แรก สวัสดีครับเห็นไหมตัวน้องมือนี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว แม่สาวหรือแม่ท้อง
แม่สาวทองแรกครับ
แม่สาวท้องแรกผสมพ่อไหนครับ
บิ๊กเบิร์ดครับ
ผสมบีเบิร์ดได้จักเดือนแล้ว
ทองเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนแล้ว สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยยี่สิบเก้าครับ
สูงสี่ร้อยยี่สิบเก้านาะครับเนาะอ่า เปิดไปที่ราคาไหนครับ
เปิดได้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเนาะพี่น้องทองเก้าเดือนครับประกันทองแน่นอนเลยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
อ่า เปิดที่ สามหมื่น
เจ็ดพันห้าร้อยครับ
เจ็ดพันห้าร้อยอ่าฝากเบอร์โทรสำหรับกล้วยตัวนี้นะ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ ครับ ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับผมมันมันครับ
ครับ
อ้าว
เป็นบัตร บัตรเป็น
เบิ่งน้ำค้างกันนี่สวัสดีครับ
ใต้ตีไปท่าไหน
แม่สาวบ่
แม่ท้องครับ
แม่ท้อง
ครับ
ท้องพอได้จักเดือนแล้วครับ
ท้องของกล้วยหอยหมูบักแสนหอยหมูครับ
แสนหอยหมูเนาะ
ครับ
ได้จักเดือนครับท้อง
สี่เดือนเกี่ยวห้าเดือนครับ
เสียเดือนแม่ได้ลูกแม่ตัวแล้ว
ลูกตัวที่สามครับ
สามในท้องเนาะ
ครับผม
ครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่
บัวลอยสามสิบกล้วยแต่ว่าพ่อได้วัดครับ
บ่ได้วัดเนาะครับเนาะเปิดไว้ที่ราคาใดครับ
ที่หาครับ
เปิดไว้ที่สี่สิบห้าเนาะครับเนาะอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่
มาเอียดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอกร้อยเอ็ดอ่ะครับผมมันมันครับ อ่าเบิ้งทางกันนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เบาหรือสาวนี่
บอสแม่สาวครับ
แม่สาวเนาะลูกพ่อไดครับ
หงขาวครับ
หงขาวเนาะ พ่อสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับผม
ร้อยยี่สิบนะครับเปิดไว้ที่ราคา
สามสิบห้าครับ
เปิดไว้ที่สามสิบห้านะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
เจ็ดศูนย์สองสองครับ
เจ็ดศูนย์สองสองครับผมขอบคุณครับ
นี่มานำกันก็บอกเขาใหญ่ๆ
อีกตัว สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ ลูกพ่อไหนเนาะนี่
สร้างอุดร
สร้างอุดรเนาะครับเนาะแม่แม่สาวใจจักเดือนครับ
แปดเดือนกว่าเก้าเดือนครับ
แปดเดือนกว่าเก้าเดือนสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเอาเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาท
หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเนาะพี่น้องเบิ่งหลัก
วันนะ
ครับหนาตึ้งเลยครับ ครับอัตลักษณ์ชัดเจนหนาแจ่มแจ่มจำนะครับเนาะมีมามาครบครับ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สามสาม
หนึ่งสี่สามสาม
สี่สองเก้า
สี่สองเก้าครับราคาต่อรองได้อยู่เนาะ ครับผม อ่าเบิ่ง อีกน้ำ พอพอวันสวัสดีครับ แม่ลูกเนาะครับเนาะ
ไม่ผมเนี่ยผมผมจับมันเปิดใจผมจับเลยคือ
อ๋อเปิดไปซื้อเนาะ
ครับผมจับเลยคือผม
ครับผมอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ สวัสดีครับ เอ้มาตัวเดียวนี่บ่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่สาวหรือแม่ท้อง ประกันท้องท้องพ่อได้ไหมครับ
ของกู
โอ้เมืองเพชรได้ยักเดือนครับ
สามเดือน
สามเดือนครับโอ้ยเต็มครับพี่น้องเอ้ยกล้วยตัวนี้ สูงอยู่ไหนครับนี่
สูงร้อยสามสี่
ร้อยสามสิบสี่นาะครับเนาะเบิ่ง เบิ่งครับ ท้องโก้เบิ่งเพชรสามเดือนว่าซั่นครับเปิดไว้ที่ราคาใดครับ แปดสิบห้าครับ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าสี่เก้า เก้าสามห้าศูนย์ครับราคายังต่อรองได้ด้วยครับเนาะ ครับผมมันมาครับ สวัสดีครับ ครับ ลูกพ่อไหนน้อนี่ ลูกไม่จักเดือนครับ สูงอยู่เท่าไหร่นาะครับนี่ อืม ครับเบิ่งพี่น้อง งามครับกล้วยตัวนี้พี่น้องเอ้ยครับเบิ่งหน้าเพิ่นสวยม้อยอยู่ ครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ แปดแสนเท่าไหร่ครับ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเนาะครับเนาะนี่พี่น้องครับ งามครับพี่น้องยืน ครับอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง
ห้าสี่เก้าแปด
ห้าสี่เก้าแปดนาะครับเนาะราคายังต่อรองได้เนาะครับเนาะ ครับผมมันมาครับ เบิ่ง อีกน่าจะเป็นแม่ลูก สวัสดีครับแม่ลูกเนาะ
ครับผม
ลูก
ลูกปูครับ
ลูกแม่ลูกลูกผู้แม่เพิ่นได้ลูกมาอีกตัวละ
ครับแม่ ได้ตัวหนึงนี่แหละครับ
ตัวหนึ่งเนาะท้องว่าง
ผสมในเดือนหนึ่งครับ
ผมอย่างหนึ่งแต่ว่าบ่ทันประกันว่าท้องหรือบ่ท้อง
ครับ
แม่สูงอยู่เท่าไหร่
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามแม่ลูกลูกผู้เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดฝากเบอร์โทรนะครับอาจจะมีพี่น้องเขาสนใจ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดครับ
เก้าสี่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับผมราคาต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับผมย่างตลาดครับกาฬสินธุ์
ครับผมจากพี่น้องทางย่างตลาดตลาดสินครับผมมันมันครับ อ่าเบิ้ง งามๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อ
ครับ
มาจากทางไหนเนาะ
เอาต่อสารคาม
สารคามเนาะแม่ท้องหรือแม่สาว
แม่สาวครับ
แม่
ท่านท้อง
แม่สาวเนาะครับเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณหัวแขกให้
บ่ได้แทก
บัวกับบริษัทแม่
<laughs> เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
เปิดราคาเก้าแปดครับ
เก้าแปดเนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามสอง
สองสามสอง
หกสามสี่หนึ่ง
หกสามสี่หนึ่งครับผม เอาไปเปิด กล้วยงามหอยตวงนะครับเนาะ ทางอยู่ทางไหนล่ะ
ว่ายผมให้ที่ปัญหาเลยบ่ ก็ได้ไอ้จบมาครับสุดท้ายได้น้องมันน่ะ
โอ้ เจือนเทือนเลยพี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีครับ ครับลูกพ่อไรครับเนี่ย
ลูกแง่ยโสครับ
ใหญ่ยโสนะครับนะกล้วยได้จักเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือน สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม นี่ครับสิบเจ็ดเดือนสองร้อยสูงร้อยสี่สิบสามนะครับเนาะอัตลักษณ์ชัดเจนบ่ว่าจะเป็นหน้าแต้มเจ็บจำกองข้อเนาะครับแข้งขาใหญ่ ครับพี่น้อง
ทำตัวประกวดตัวไหนนะครับ
ครับ เลยครับสนามจะเทียบไป
ไปรอยเอ็ดมาแล้วครับ
ไปโรเอ็ดมาเนาะครับเนาะถ้วยพระราชท่านมันวะ
แม่นครับติดแม่ก็ติดให้เรียบร้อยแล้ว
ครับติดไมโครชิปเรียบร้อยเนาะครับเนาะพี่น้องนะเบิ่ง นี่ครับอัตลักษณ์ของควายงามเนาะครับเนาะ เปิดไปที่ราคาไหน
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เปิดไว้ที่เจ็ดสิบห้าฝากเบอร์โทรที่ต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับผมราคายังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับ
ครับผมมันมันครับ
เพิ่นหมื่นแปด
เฮ้ยเจ้าคุณซื้อบ่ได้หรอไอ้ข่อยก็ว่าไอ้ใช่หรอเออ
อ่า มาหา โอ้ของแท้ครับคุณเนาะ ได้ไหมตัว
เออพอดี ห้าตัว
ไอ้ตัวใดเนี่ย
สิเขาให้ขายยกเนี่ยเร็วๆ
ขายได้ขายยกขายขายยกหาตัวเลยบ่
ทายเลย แมน แมน
ขายไอ้สามตัวนี่บ่
บ่ตัวนี้สอง แมนทายเลยสิขายยก
ยกทั้งหมดจักตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
ตัวนี้ก็เพื่อท้องอยู่นี่
ตัวใด
อีกลางแม่มัน
หนึ่งสองสามหนึ่งบ่
นะครับ
ยกในหานี่มีอยู่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อสองแล้วก็
สาม
ตัวน้อยๆนั่นอ้าว
ครับแล้วก็คุณครูคนนี้
ไปเบิ่งคู่พี่บาทนี่ คู่พี่เห็นแม่ลูกบ่
แม่นครับ
ลูกพ่อใด
บ่มีบ่หูพอ
ลูกกลม
ลูกกลมเลยครับ
แม่ท้องบ่
แม่ก็สูสีอยู่
สูสีเนาะแม่ได้ลูกแม่ตัวแล้ว
ลูกสามครับ
ลูกสามนี่ลูกสามเนาะแม่ลูกลูกแม่
ครับ
สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ซื้อหาอาจสิได้เก็ด
ซื้อหารุ่นเจ็ดแต่บ่ประกัน
แม่นครับ แต่ว่าประกันให้
ครับซื้อหารุ่นเจ็ดบ่ประกัน
บอกไว้หัวแต่ซื้อมาหมู่บ้านนี่
เอา ยกนี่ยกเท่าไหร่
ยกนี่ก็ว่าแปดสิบครับ
แปดสิบนะครับเนาะซื้อหารุ่นเจ็ดยกที่แปดสิบพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรที่ต่อครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหอยตรงราคาอาจจะต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ครับผมมันมันครับ มาเบิ่งมันหอยตรงแล้วก็ย่างเลาะตัวจะไปน้องเอ้อ ครับ
ที่แบบนี้อีกร้อยแปดปีเขาก็ตายนี่จากกัน
ฮึ
รางวัลเด้อ
เกี่ยวไรเดี๋ยวบอยร้อยแปด ลูกเต่าก็ลูกเต่าก็ถือว่าไปกี่ไปเงี้ยวนะบ่
เอา น้องย่างเลาะเบิ่ง มื้อนี้ตลาด ก็เป็นสีบางบางตาเนาะครับเนาะ พี่น้อง มีควายงามควายบ่งามปะปนกันไป ดีครับ
จ้า
แม่ลูกเนาะ
จ้า
แม่ลูก
ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่ลูกพ่อใด
สิพ่อรับจ้างนำบ้านเขาเลยจ้ะ
พ่อรับจ้างเนาะครับลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณสามเดือนนี่แหละ
สามเดือนแม่ท้องว่างบ่
แม่กับเพิ่นกระทับเราได้ได้อัน เดือน ว่าถึงเดือนดอกสิประมาณจักได้รอบนึงนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ตามโตพ่อรับจ้างนำบ้าน
พ่อรับจ้างน้ำบานเนาะครับแม่เพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
จ้า จ้าบ่ได้วัดจักเทื่อ
อืมบริวารเดือนเนาะ
จ้า
แม่เปิดไว้ที่ราคาใดครับ
สามหมื่นเก้าพันจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันเนาะครับเนาะ
จ้า
ค่ะฝากเบอร์โทรติดต่อสำหรับกล้วย
ศูนย์ ศูนย์เก้าสาม
ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามห้าสอง
สี่สามห้าสอง
จ้ากาฬสินธุ์จ้ะ
ครับ มาการสินราคากลางยังต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
จ้าราคาต่อรองได้จ้ะ
ครับผม เบิ่งงามๆน้ำน้องชายเพิ่นอีกนะครับเนาะ สวัสดีครับ ลูกพ่อใดเนาะนี่
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้านโอ้ยพี่น้อง เจ้าหันหน้ามาใส่ค่อยนะ เออ ลูกเบิ่มพันล้าน อื้อหืออื้อหืออื้อหือ สูงอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวว่าสูงบ่
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้า ค่อยได้จักเดือน สิบสามเดือน ครับ นี่นะพี่น้องด้วยอัตลักษณ์ชัดเจนครับ ครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคองข้อคองขาขาใหญ่คองขาคอขาใหญ่เนาะพี่น้องนะครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ สามสิบเจ็ด ครับเปิดไปที่สามสิบเจ็ดฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ห้าสองหนึ่งศูนย์
ห้าสองหนึ่งศูนย์ครับผมมันมันครับ ครับเอาตัวค้างกันบาทเนี่ย สวัสดีครับ แม่ก็แม่เนาะ ลูกพ่อใด ลูกเก่าเจริญเนาะครับเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะครับ ค่อยได้จักเดือน สิบเจ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือน เปิดไว้ที่ราคาใดบาทตัวนี้ สามสิบหก อ่ะฝากเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าเก้า
สี่สามเจ็ด
ฮะ
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ห้าสองหนึ่งศูนย์ครับ
ห้าสองหนึ่งศูนย์ครับเป็นเบอร์โทรเบอร์ตัวเดียวกันเนาะ ครับผมราคายังต่อรองได้ ครับผม พี่น้อง ยางเลาะเบิ่ง มันเบิ่งหูเบิ่ง
เนี่ยไม่ใช่ละเท้า หมองคนอยู่
สองคนยางควรไม่ละเอียดเขียว
เอาเบิ่งงามๆอีกตัวสวัสดีครับ ลูกพ่อใดน้อนี่
เก้าเจริญจ้า
เก้าเจริญได้จักเดือนครับ เจ็ดเดือน สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบหก
สูงร้อยยี่สิบหกครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สามสามจ้ะ
สามสิบสามอ่าฝากเบอร์โทรติดต่อได้ครับ
ศูนย์หกสามจ้า
ศูนย์หกสาม
หกสามห้า
หกสามห้า
สองสามสองสี่จ้า
สองสามสองเจ็ด
สองสามสองสี่
สองสามสองสี่ครับผมมันหมันครับ
จ้า
อ๋อมีหอดดำ ช่วยเมียผมมือบ่ต่อวะ
โอ้
มันค่อยแม่ผมก็สิ
เล็กน้อยนี่ลูกพ่อใดน้อยนี่
ขายห้อง
ลูกใหม่เนาะครับเนาะ ค่อยเล็กเดือน
ไว้หน่อยแปดเดือน
แปดเดือนสูงเท่าไรเดี๋ยววัดสูงกันวะ
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
เก้าเจ็ดครับ
เก้าเจ็ด ครับผมเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
สอง
ศูนย์หกสอง
สามห้า
หกสามห้า
สองสามสองสี่
สองสามสองสี่ครับผมมันครับ เอ่อมาพี่น้องครับ มันแดดไล่แล้วเอามาปิดคลิปกับ อีก ค่อยเถิกเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่อยได้จักเดือนครับ จักปีละ
สองปีน้อยๆ
สองปีนี่
เดี๋ยวก็ติดต้น
ลูกพ่อได้ครับนี่
บ่รู้ครับ
บ่รู้เนาะครับสูงอยู่เท่าไหร่ได้ว่าสูงบ่
บ่รู้บ่ได้วัด
บ่ได้วัดเลยนะครับเนาะ แต่ว่าคนผมเบิ่งคักเมื่อนี่เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
หกหมื่น
เปิดไปที่หกหมื่นนะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
แปดห้าหกแปด
แปดห้าหกแปดครับผมมันมันเนาะครับ พี่น้องครับ แดดเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องครับ ครับสำหรับ คลิปจ่าสายฟ้านะครับเนาะก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ